สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ วันนี้เช้านี้มาสายนิดนึงนะคะ มากับฝนโปรยปลายเลยทีเดียวนะคะ ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง topic ของเราเช้านี้เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง ดูสิ เรามาส่องพลังงาน energy ความรู้สึกเขานะคะ เช้าวันนี้กันดีกว่า ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกสีที่หนึ่งนะคะ น้องหูกระต่ายสีชมพูพาสเทลนะคะ สวยงามมาก มากับน้องม้ายูนิคอร์นนะคะ เรามาดูซิว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ มาเช็คพลังงานเขาดีกว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไง The Hangman นะคะ อ่า ก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ อยู่นิ่งๆที่เดิม ห้อยต่องแต่งอยู่นะคะ <laughs> ห่างไปนิ่งไปอยู่ใช้ความคิดใช้ความรู้สึกกับตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ ถอยห่างกันออกไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สามเหรียญเขารอคอยนะคะ The Hangman กับสามเหรียญเขาเป็นการรอคอยพูดคุยกับคุณนะคะ พูดคุยปรึกษาหารือกับคุณนะคะ ตกลงกับคุณเรื่องของอนาคตหรือว่าเราที่เราจะสามารถไป เอ่อ ไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ สามเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นอาชีพการทำงานวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำ หรือว่าคนที่มีความคิด เป็นคนที่วางแผนนะคะ ในชีวิตดี คนละเอียดละเมียดละไมนะคะ ทำอะไรมีการวางแผนแล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆ ช้าๆ นะคะ เก้าดาบ ความกังวลนะคะ ความกังวล Judgment เขาอยากพูดคุยกับคุณแบบออกมาแล้วนะคะ ออกมาสองใบเลยนะคะ สี่ไม้เท้า แล้วก็อัศวินถ้วย ดูสิ เขาอยาก เขา เขามีความกังวลนะคะ เก้าดาบ มีความนอนไม่หลับ มีความประหม่าเกิดขึ้นภายในจิตใจของเขา เขารู้สึกว่าเขาอยากพูดคุยกับคุณอะนะคะ อยากพูดคุย อยากตกลงกัน judgment ตกลงกันเรื่องราวระหว่างเราสองคนจะเป็นไปในทิศทางไหน อยากที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าอยากพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเอง ขยับสถานะความสัมพันธ์ อยากเข้ามาจีบ ยังคงชื่นชอบคุณอยู่มากๆนะคะ คิดถึงคุณนะคะ ตกหลุมรักคุณไปแล้วแหละนะคะ ต้อง ต้องเป็นอย่างนั้นถึงขั้นแบบอยากกระเถิบสถานะความสัมพันธ์อยากแต่งงานก็คือต้องตกหลุมรักไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นแล้วก็จิตใจดีดู friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ enjoy กับชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นคนที่คิดบวกนะคะ ดูอาจจะคาสโนวาคาสโนวีแต่ถ้าเขาจริงจังกับเรานะคะ อย่าลืมว่าเขาจะต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่างออก เขาจะต้องโฟกัสที่เราเคารพแล้วก็ให้เกียรติเราซื่อสัตย์กับเรานะคะ แล้วก็เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้นะคะ ไม่มีความลับใดๆต่อกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากเปิดเผยความในใจให้คุณรู้มากๆเลยนะคะ มันมีความรู้สึกนิ่งละนะคะ นิ่งมาได้นานมากแล้ว การคิดมีความประหม่าความกังวลว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค ว่าคุณจะคิดยังไง ว่าคุณจะไปต่อกับเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าความนิ่งตรงนี้มันทำให้ มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณรอเขาหรือว่าทำให้คุณได้กระเถิบสถานะความสัมพันธ์กับเขา ถ้าคุณไม่ไปต่อกับเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ เขาอยากพูดคุยปรึกษาหารือนะคะ ตกลงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปในทิศทางไหนในเรื่องของอนาคต อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ แม้ตอนนี้จะได้อยู่แต่นิ่งๆ พื้นที่ของตัวเอง มีความคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะ มันก็ยัง take action ไม่ได้ ได้แต่คิดแล้วก็เฝ้าฝันไว้ว่าในอนาคตจะได้ ตกลงกันว่าเราสองคนจะเดินหน้าต่อแบบคู่รักยังไงไหม อยากเข้ามาจีบคุณไปให้ถึงฝั่งฝันการแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ คนกองที่สาม อ้าว คนกองที่หนึ่งนะคะ ขออภัยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เช้านี้มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนกองที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง มาดูซิ สอง energy เขานะคะ สายๆแบบนี้ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงคะ สี่ถ้วยนะคะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เบื่อนะคะ มันเบื่อ มันเซ็ง มันนอย มันโอ๊ย ไม่เบื่อจังเลยนะคะ ความห่างไกลนะคะ หกดาบ ความห่างไกล แล้วก็ความ ความที่ว่าเรื่องราวคุณกับเขามันมีอุปสรรคกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ The Sun Passion ของธาตุไฟ เขาอึดอัดนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ ตัวตนของคุณธาตุดินนะคะ คุณเป็นราชินีเหรียญ ผู้ซึ่งมีความ มั่งคั่งในตัวเองนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยในตัวเองแหละนะคะ อุดมสมบูรณ์กับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง support ตัวเองได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเดินทางหรือว่าทำอะไรกับตัวเองได้มากๆเลยนะคะ มั่นคงแล้วก็รักเดียวใจเดียวด้วย คุณก็เป็นคนที่รักธรรมชาติรักความสงบนะคะ ดื้อเงียบเหมือนกันนะคะ แต่งตัวก็ดูดีมีสไตล์ แล้วก็ถ้าออกสังคมก็เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ The Moon มันเป็นความอึดอัดอะค่ะ ไม่สบายใจ มันมีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ยังไม่เคลียร์ ที่เขารู้สึกว่าเขา มันไม่เป็นดั่งใจหวัง นะคะ สี่ถ้วย สิ่งที่อยู่ตอนนี้ไม่ ไม่เป็นดั่งใจเขา สิ่งที่เขาอยากที่จะทำคือการเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คือการได้เดินทางมาหาคุณนั่นเอง เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาอยากพบเจอกับคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ คนกองที่สอง แน่นอนนะคะ รู้สึกเบื่อกับฝนตกตอนนี้หรือเปล่า <laughs> นะคะ คือแล้วก็รู้สึกเบื่อกับสถานการณ์อะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียว คุณสองคนอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคเกิดขึ้น ไม่ว่าจะอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ มันมีความอึดอัดไม่สบายใจนะ เขาคิดถึงคุณนะคะ สี่ถ้วย ดูสิ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ หน่อยเชียนะคะ เบื่อเหลือเกินนะคะ เซ็งนะคะ คิดถึงอยากเจออยากมาหานะคะ มันรู้สึกว่ามันมีอุปสรรค มันก็เลยดูช้า ดูเบื่อ ดูอึดอัด เพราะฉะนั้นอยากเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณ มีความคิดถึงคุณนะคะ คนกองที่สอง ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกคนสายๆวันนี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยฝนตกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง มาดูซิ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง ออกมาแล้วนะคะ เด็กถือดาบ เขารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเขา มีความคิดอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะเคลียร์นะคะ แปดไม้เท้า คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แปดไม้เท้า เพราะว่าความรู้สึกเขาอยากเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ อยากพูดคุยอะไรใหม่ๆ เคลียร์ปัญหาใจกันนะคะ ความรู้สึกมันงอกงาม ความรู้สึกมันเติบโตขึ้นทุกวัน มันเป็นความคิดถึงนะคะ คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เวลาที่คุณไม่ได้สนใจ เวลาที่คุณยุ่งมากๆนะคะ หกไม้เท้า อืม มันเหมือนกับว่าความรักข้างในใจมันสุกงอมนะคะ หกไม้เท้าการแต่งงาน แปดไม้เท้าคือความรู้สึกที่มันเติบโตแล้วก็เบิกบานขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นรอคอยการที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณเหลือเกิน หรือว่าการได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งสเต็ป หรือว่าการได้แต่งงานนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์คุณถ้าได้ ถ้าได้พูดคุย ถ้าได้เคลียร์กันเนี่ยนะคะ มันจะเกิดความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ หกไม้เท้าความรักสุกงอมแล้วนะคะ อยากแต่งงานกับเธอนะคะ วาดฝันคิดถึงเอาไว้ในใจ Six of Cups ไม่ใช่สิ Six of Pentacles นะคะ หกเหรียญ แล้วก็ สิบ เหรียญ หืม ความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งทีเดียวนะคะ เขาอยากเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลย ไม่ให้คุณลำบากหรือว่าร้องขอสิ่งใด อยากมาเปย์นะคะ เปย์เท่านั้นนะคะ สิบ เหรียญค่ะ ความมั่งคั่ง เขาอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินเป็นระดับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ก็ได้นะคะ เป็นคนที่อายุมากคุณมากก็ได้ แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมายก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีด้วย อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน เป็นคนชอบทำบุญก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่มีบริวารอะไรมากมายที่ต้องดูแล เป็นคนจิตใจดีนะคะ positive ด้วย เพราะฉะนั้นเขามองความสัมพันธ์กับคุณ อยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์และอยากเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง สร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มั่งคั่งด้วยกัน อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข ตอนนี้เขาต้องส่องคุณแน่เลย ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขารอคอยการติดต่อสื่อสารกับคุณ นะคะ รอคอยการเคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา แล้วก็เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็มาให้คุณทุกอย่างเลยค่ะ เข้ามาเป็นผู้ให้ หกเหรียญ เข้ามาเป็นผู้ให้ผู้ support ดูแลคุณทุกอย่างไปจนถึงอนาคตสุดท้ายวันนั้นของชีวิตเลยทีเดียว มองคุณกับเขาไปแบบ ความมั่งคั่งในเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วก็นี่คือตอนนี้เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกอยากแต่งงานกับคุณ และอยากเข้ามาดูแล support คุณทุกอย่างนะคะ ไม่ให้คุณลำบาก อยากที่จะมีบั้นปลายชีวิตกับคุณแบบมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็อยากแต่งงานกับคุณจะแย่อยู่แล้ว เพราะความรู้สึกในใจมัน มันคิดถึง มันอยากพี่ที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ มันต้องการมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยาก เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ